ไหนดิ โดดตู้มันๆหน่อยแท็บปงแท็บเปอร์ด่านดีๆหน่อย แต่กระดานอย่างนี้
<laughs> ด่านนี้ปรับมาใหม่ไม้แม่งน้อย น้อยไม่ว่าไม้โง่ด้วย
โอ้ด่านไอ้เหี้ย เฮ้ยได้อยู่ด่านนี้ ถ้าด่านไอ้ใต้ดินนะกูไม่ชอบเลย เกาหลีปะ
ทิกโต้ทิกโต้ปะเออ
อยู่ไหนวะ เว้ยเหี้ย
อยู่ขวา
ไอ้ยบูรามอาหารได้นะ
เฮ้ยเจอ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 ตัว
อ่ะพี่รอพี่รอมันไปก่อน
late game เจอตัว late game
กลัวปั่นบ้านใหญ่ก่อน
ไม่เอาไม่เอาเอาตัวกลางเกมมาตัวกลางเกมแทน
ไปปั่น ปั่นปั่นเครื่องก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยเล่น ปั่นบ้านใหญ่
โอ้โหพ่อมึงบ้องบ้องอันติไอ้เหี้ยกู
นั่นแหละครับ
เย็ดแม่ทัมมิ่งไอ้เหี้ย
คานคานโล่งๆคานโล่งๆคานโล่งๆ โอ้ฟาก
ได้
ผมบันไหนพูดอยากได้ไวได้ช้าบอกพี่แค่นั้น
ไวเลยไวเลยเอาลงมาเลย
วิ่งไวนะเบบี้ซดด้วย
เฮ้ยแป๊บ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 
บอลโล่ด้วย
ไม่ทันละ
อ้าวเนี่ยลืมละ
เอาไอ้เหี้ยผมมั่ง
เติมตู้อยู่ หน้ามึงเลยวิ่งไป
ผมกดผิด
ปั่นละ
Holy fucking shit it a dirty เตอร์ เหี้ยจะไปบล็อกเอาทานอสเย็ดแม่จังหวะอันติโคตรสวยอ่ะไอ้สัส
จะได้ไหม
ได้อันหนึ่ง
แลกกับอะไร แลกกับล้มหนึ่ง
จะได้แผลไอ้เหี้ย ดอก
ขึ้นไปบนนะขึ้นไปขวาบน
นี่อ่ะโดนกูโดดตู้ว่ะไม่โดนด้วยไอ้เหี้ย ไม่โดนได้ไงวะกูงงวะอะไรไปบ้านฟ้า
อยู่ไหนพี่เอก
ฮะตอนนี้ไม่โดนกูเหรอ กูงงเลยไอ้เหี้ย มาบ้านฟ้านะ
นอนไม้ได้ป่ะพี่เอกนอนไม้ได้ป่ะ
ไม่ทันแล้วมันเข้าไม่ถึง
เดี๋ยวผมไปส่องให้ครับ
ไอ้เหี้ยเต็มเต็มเลยเต็มเต็มเต็มเลยเนี่ยไอ้สัตว์โดดตู้ไม่ได้เฉย
ไม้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  ไอ้มาหน่อยมาหน่อยเลย
มาไม่ทันแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ยส่องไฟไม่ได้เลย ต้องง้างมาตั้งแต่แรก
ไอ้เหี้ยเดินผ่านหน้าตู้กูเต็มเต็มแต่สองไม่ได้กระโดดไม่ได้กูงงเลย
ปั่นให้เสร็จกันผมไปช่วย
ไม่ได้ปิดมันแบนมันแบนเรื่องอะไรไม่รู้เนี่ยโดนแบนส่งของขวัญไม่ได้ใน TikTok เนี่ย
Holy fucking gate it a
ผมไปช่วยโทมัสกัน
dino gate
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวไปช่วยแม่งเลย
ไอโดอยู่ไหน
ไม่เอาสุดเลยวะ
โอ้
มันใหญ่
บรรยายบรรยา
มีไม้ป่ะโท
ย
ไอโดกูอยู่ตู้ร้านอาหารโทร
มีดหมดมีดหมด กำลังไปฝั่งใน
ฝั่งตรงข้ามบูนฝั่งตรงข้ามบูน
โอเคโอเค ปล่อยได้ปล่อยได้ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยมีดหมดมีดหมด
อ่าโลโลโลแต่แต่อยากเอาชัวร์
เออนี่แหละนี่แหละ กูไปแล้วกูไปแล้วกู ไปแล้วกูไป
Nice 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 เฮ้ย
แล้วกูไปแล้ว
ไปไล่โทมัสต่อ
โทรฮิวได้นะ
ไล่โทมัสต่อต้องเติมมีดอะ
ไปปั่นบ้านฟ้าให้
อุ้ยเอากูเลย
ปั่นบ้านฟ้ากูปั่นบ้านฟ้า
เฮ้ยฮิวกูฮิวกูฮิวกู
มึงอยู่ไหนอะ อยู่ใกล้จริงอยู่ใกล้จริง
เกตนอนจะนอนไม้นี่นะ
ได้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 
ระวังมันเดิน
ไอ้เก้าเก้าได้ป่ะกูอยากชุบบอลโล่อะ
ระวังมันเดินขึ้นไปพังบูนนะ
เฮ้ยเห็นว่ะไอ้โทเต็มตัวเลยมึงอะ อันติ
ลากกลับมาพี่เกตลากกลับมาลากกลับมา
พี่บอกฮะ
เฮ้ย ใกล้ๆกูใกล้ๆกู nice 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 nice
Nice
เฮ้ยบ้านฟ้าได้นะหมาป่ะเอ้ยไอ้เหี้ยกด ผิดอีกแล้ว
nice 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 nice
โอ้กดผิดอีกแล้วแม่งเอ้ย วางระเบิดก่อน
ไล่เราโทมัส ไม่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 
มาว่าบ้านฟ้ามาเปล่า
ไม่เอาพี่เหมือนทิ้งไปไหนไม่รู้
โอเค
เฮ้ยไล่ผมไล่ผม
ไอ้พี่ต้องพี่มาฮิวดิพี่พี่
เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปพี่ผมไปผมไปผมไป
ไอ้โทรเรากรุ๊ปกันก่อนมาดันประหาร
พี่มาฮิวพี่มาพี่มาฮิว
ผมมา
เดี๋ยว
ข้างหลัง
พี่ผม
ไปเลย
พี่อยู่ในตู้พี่อยู่ในตู้แล้วพี่อยู่ในตู้แล้ว
มาผมมาผมเข้าในหน้าต่าง รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
ไอ้ผมเก้าเก้าพี่ไหวนะผมจะไปบล็อกสองสองรอบ
มันโดนระเบิดโดนระเบิด
นี่ไง
โดนระเบิด มึงโดนอีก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 อ่ะเปิดตู้ไม่มีใครเพื่อนตอนนั้นพี่อยู่นี่
ไอ้พี่ตามตามมันหน่อย
จ้าเอ๋จ้าเอ๋ตัวเองเอาระเบิดไปหนึ่งลูก
นี่ไงโดนอีกดอกหนึ่งโดนอีกดอกหนึ่ง
ไอ้อยู่ไหนพี่เกดอยู่ไหน
โดนอีกดอกหนึ่ง
บ้านฟ้าบ้านฟ้าบอลบอลบอลโดนกู
อยู่มันเล็กอยู่มันเล็ก
สวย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 
อย่านิ่งอย่านิ่งอยู่บ้านฟ้า
พี่เกดกูบอกให้กูบอกให้กูบอกให้วนอย่างเดียววนอย่างเดียววนอย่างเดียว
เดี๋ยวกูไปปั่นไฟตอนไปหาระเบิดก่อน
ได้ปะ
ยิวยิวยิวได้ได้ได้
อติ
กูปั่นสายบนสุด
ไอ้โทรระวังเดี๋ยวล่วง
น้องโอโดเนทมา ห้าสิบบาท
เล่นกันไปแล้วสองคนนะเดี๋ยวขึ้นไป
ขอบคุณครับขอบคุณ
เป็น
ปั่นไฟแล้ว
donate ห้า
กำลัง
มันต้องใส่บ้าน
สิบบาทครับ
ใจให้พี่ดีขึ้น
ฝาแล้ววะ
ได้เลย
เร็วๆนะน้องคิดถึงพี่นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณห้าสิบ
น้องไปทำงานต่อก่อนล่ะ
donate ครับ
going to บูน going to บูน
สู้ๆ ครับเจอกันครับเริ่มผิวเริ่มผิวก็เริ่มพิวนิดนึงกดแล้วนะก็โดนทั้งระเบิดทั้งอะไรก็โดนไปก่อน ขอบคุณ donate ครับ
ตามกูเหรอวะ เออตามจริงวะ
เกตมานอนไม้ต้องบูนพี่เกตไม้เดิมไม้เดิม
ไล่ผมไล่ผม ไม้ไปไม่ได้โทติดไม้นี้อยู่
ตรงกู กูบล็อกส่งมาเด
อยู่ไหนกัน
แต่ไม้นี้กูว่านอนได้นะ
เฮ้ยถึงปะถึงบูนปะ
บูนมันถึง เออบูนมันถึงอะ
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปกูมากูมากับพ้องอ่ะมีแฟลชในมือ
เฮ้ย
กูพร้อมเบิ่มกูพร้อมเบิ่ม
นอนเลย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 
ให้กูรอกูรอตู้นี่นะร้านอาหารนะกูรออยู่ในตู้ร้านอาหารเลยอ่ะถ้ามันเจอมันวิ่งมาหากูได้ตู้ร้านอาหารน่ะ
โอ้
อยู่ตู้ร้านอาหารครับ
รับอาหารตู้เดิมไป คือมีไม้แผ่นหนึ่งด้วย
เฮ้ยยังไม่ใช่บอลไม่ใช่บอล
ตื้อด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 ื้ออิตาไดโนเกต
เฮ้ย
ไอ้มันเดินหลบตู้ มันโดนหลบตู้ไอ้เหี้ย
ยืนดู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 
ไม่เดินหลบตู้เฉยเลยรั่วเลย หัวปัดบ้านฟ้าต่อ อยู่กูบ้านฟ้าอยู่กูบ้านฟ้าอยู่กูบ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้า
ไม่เล่นแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่
เดี๋ยวคนเหล็กไปพี่รอกันแป๊บนึง
คนเด็ก
ไอ้เหี้ยแล้วมองหลังไม่ได้มองหลังไม่ได้กูมองหลังไม่ได้
กลับมาบูนนี่กลับมาบูนนี่คิดอะไรไม่ออกวิ่งมาคนฮิวเนี่ยเห็นไหม
กูกำลังไปกูกำลังไปโอ้โหไม่ทันว่ะ มันปากูทะลุเลยมันปากูทะลุเลย
ทานทานอยู่ไหน
กูคานไปอยู่แป๊บนึง เอาตรงนี้ตรงนี้ถึง
มึงอย่าบอกนะมึงยังมีอีกอะ พี่ใครเข้ามาได้นะพี่ตรงเนี้ย
ดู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 ขาเออทุกขา
พี่โคบอยู่พี่โคบอยู่
กูได้กูไหวกูไหวกูไหว
ตูบาโลไหมโท ตูบาโลไป
พี่เอกพี่เอกบอกกูบอกกูบอกกูน้อยใส่
บอกอยู่กูบอกอยู่
ไอ้
ใส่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 อย่าพับอย่าพับอย่าพับ
กูพับเลยกูไม่สนไอ้สัตว์ กูพับก่อน
วัดมาคนเหล็กมา ได้อีกดอกหนึ่ง
เฮ้ยทำไมกูหายบอลโล่วะ
กวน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 
กูไม่รู้ วัดไปไปคนเหล็กล่องไปมันนะ
เอามา เอาเมื่อกี้กูเสียทารทานอส
ครบอยู่ครบอยู่ครบอยู่
อันติ
ไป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 
กูพ่อมึง
มึงถ้ามึงแอ้มึงโดนกูมึงแอ้มึงโดนกู มึงแอ้มึงโดนกูแค่นั้นแหละมึงอย่าแอ้ให้กูเห็นมึงอย่าแอ้ให้กูเห็นมึงอย่าแอ้ให้กูเห็น
วัดวัดไอ้กูกูฮิวไอ้นี่ไว้ กูฮิวไอ้อะไรวะ ฮิวจากไอ้รีวิวอะไอ้หมา หลังมึง มีโฮปอยู่
เปิดขวาบนนะ
ไปฟังบูแล้วไอ้เหี้ย
มันดังเดบูเดบูเดบูไอ้เหี้ย
วิ่งไอ้สัส
ยักกันประตู
ยังไม่มีมีนะ
ไอ้กูรอตู้บ้านฝากูรอตู้บ้านฝาไอ้โท มันมีการสวิตช์
กูมากูมาตู้มันเล็กตู้มันเล็กตู้มันเล็ก
เออมีดไปเร็วเติมมีดวิ่งไอ้เหี้ยย้ายถิ่นฐานเลยสัตว์
เข้าแล้ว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  ไม่ต้องไปล่อมันนะเว้ยแค่วิ่งผ่านไปแค่นั้นพอ
เหม่ง
โด
โดนกู
ดิโสฮกไอเด
นิดดอกหนึ่ง
โดนกู
ก่อนอะ
นิดดอก
โดนกูโดนกูโดนกู
โดดโดดโดด
ประตูข้ามมันเล็กอย่าง
ไอ้โดกูเข้าตู้ได้นะมีมาไปฉายป่ะ โดนกู
ไปไปหาผมหมดเลย
กูไปก่อน
พี่อยู่กับผมได้ผมมีไวมาก
ได้ได้ได้
ผมมี perk late game รีวิวเวอร์ชัน
เปิด
ยังก่อนไอ้ชายยังก่อนไอ้ชาย
พกพา
ยังก่อนไอ้ชายยังก่อนไอ้ชาย ยังก่อนไอ้ชายเลิฟ
เดินอยู่ตรงลายหน้าต่างโถ
ยังก่อนไอ้ชายยังก่อนไอ้ชาย ยังก่อนไอ้ชายเลิฟ
ขวาบนเก้าเก้า
รู้เรื่อง
บ้านฟ้าเปิด
ถ้ามันฟ้าอีกบานหนึ่ง
บ้านฟ้าเปิดไม่ได้ ไอโดเล่นอยู่
กำลังวิ่งไปขวาบนอะ
มาไล่โทมัสยาวเลยเนี่ย
ยังก่อนไอ้ชายยังก่อนไอ้ชาย
เปิดบ้านฟ้าให้
ไม่ต้องบล็อกมีดมีดไม่ต้องบล็อกก็ได้
แต่อยู่ตัวเดียวยังตึงมันก็ได้นิดๆหน่อยๆ
มีธานอสเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
มันใช้เมาส์หันหันเอาอะ ถ้าเล่นขำๆมันอย่างเงี้ยเล่นได้ครับ แต่จะเป็นจุ๊กเหมือนเดิมอะมันยังทำไม่ได้
หมดพอดี
นิ้วเรายังไม่ยังไม่ยังเก่งอยู่อะ
อุ้ย
แต่ถ้าขำๆอย่างเงี้ยเล่นได้อยู่ครับ
โอ้โห
พอพอพอเล่นได้อยู่
โดนไอ้เหี้ย โอ้โห
ขำๆสนุกสนุกเงี้ยเล่นได้
perk late game กูไม่ได้เล่นอีกแล้ว แขวนหน้าประตูเลย ตรงเนี้ย ตรงหลังบ้าน
เฮ้ยมึงต้องรีบรอให้มันนี่เว้ยงั้นมึงนี่นะ ถ้าไม่เก็บ
โอ้มันตีมันตี
มันเพิ่งกันตีไปอ่ะมีดได้ใช้เยอะอยู่นะ ตีโทมัส สวย สวยมากทีม
ไม่มีมีดแล้ว
วิ่งกันหน่อยวิ่งไวกันหน่อยวิ่งไวกันหน่อย
ดึงดึง
มะทุกที
เยี่ยพอได้โดดแล้วได้เล่นระเบิดแล้วก็มันดีอยู่มันก็ยังมันอยู่นะผมแต่ระเบิดเครื่องผมไม่ค่อยได้ใช้เลยได้ใช้ไปทีเดียว ให้น้องจุ๊บไปก่อนนะ
แพ็กอิทอัพครับ
<laughs>